คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับพูดถึงการทำความดีการทำบุญวิธีการทำบุญที่ถูกต้องในแบบวิถีของชาวพุทธนะครับก่อนอื่นเลยก่อนจะไปทำความดีถ้าหากว่าเราจะต้องไปวัดนะครับสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติก็คือข้อแรกการแต่งกายสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็ไม่รัดรูปจนเกินไปแล้วก็หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่สั้นหรือว่า เปิดเผยเนื้อตัวมากเกินไป ข้อที่สองการเข้าสู่บริเวณวัดนะครับ ก็ต้องเดินอย่างสำรวมไม่ส่งเสียงดัง แล้วก็ถอดรองเท้าก่อนเข้าศาลาหรือว่าวิหาร ข้อที่สองการเข้าสู่บริเวณวัดนะครับก็เดินอย่างสำรวมไม่ส่งเสียงดังถอดรองเท้าก่อนเข้าศาลาหรือว่าวิหารนะครับ หากว่าจะไปกราบพระนะครับการกราบพระพุทธรูปแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็คือศีรษะมือเข่าเนี่ยแตะพื้นข้อที่สี่การทำบุญแล้วก็การถวายสังฆทานนะครับก็คือจะต้องเตรียมของทำบุญให้พร้อมแล้วก็ใส่บาตรด้วยความเคารพไม่รีบร้อนถ้าหากจะไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับก็นั่งขัดสมาธิหรือว่าพับเพียบให้เรียบร้อยสำรวมใจฟังธรรมด้วยความตั้งใจนะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงข้อที่หกการรักษามารยาทโดยทั่วไปขณะที่เราไปวัดนะครับก็คือไม่จับต้องวัตถุโบราณในบริเวณวัดโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อต่อไปสำคัญนะครับงดใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าปิดเสียงซะเพื่อไม่สร้างความรบกวน แล้วก็ช่วยดูแลความสะอาดในบริเวณวัดนะครับส่วนข้อที่เจ็ดก็คือการร่วมกิจกรรมทางศาสนา ถ้ามีโอกาสก็เข้าร่วมพิธีกรรมด้วยความตั้งใจ การสวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างสำรวมนะครับการปฏิบัติตัวที่ดีนั้นช่วยส่งเสริมบุคลิกลักษณะแล้วก็สร้างบุญกุศล แล้วก็ช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบร่มเย็นนะครับ คราวนี้คุณผู้ฟังครับการทำบุญ ก็คือการทำความดีเพื่อสะสมบุญกุศลซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีนะครับก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจแล้วก็โอกาสที่จะไปทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกการตั้งใจบริสุทธิ์หรือว่ามีเจตนาบริสุทธิ์ทำบุญด้วยจิตใจที่ดีไม่หวังผลตอบแทนนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติให้มั่นคงก่อนการทำบุญเพื่อให้จิตใจของเราได้สงบ ข้อที่สองนะครับวิธีการเลือกวิธีทำบุญที่เหมาะสมนะครับก็จะมีทานามัยก็คือการให้ทาน โดยการบริจาคสิ่งของเงินอาหารก็ได้นะครับหรือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ต่อไปศีลมัย ก็คือการรักษาศีล ประพฤติตนที่ดีปฏิบัติตามศีลห้าหรือว่าศีลแปดก็ได้ ต่อไปภาวนานามัยนะครับการเจริญภาวนาก็คือการสวดมนต์ทำสมาธิแล้วก็แผ่เมตตานะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงข้อที่สามการทำบุญด้วยใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนหมายความว่าอย่างไรครับก็คือมีความเคารพและศรัทธาต่อผู้ที่ รับบุญเช่นพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับ ข้อที่สี่เลือกสถานที่ที่เหมาะสมในการทำบุญ ในการทำบุญในวันสำคัญทางศาสนานะครับเช่นทำบุญในวันพระ ยกตัวอย่างเช่นทำบุญในวันวิสาขบูชา หรืออื่นๆนะครับ อาจจะทำบุญเพื่อระลึกถึงผู้ล่วงลับในวันครบรอบต่างๆก็ได้นะครับคุณผู้ฟัง ส่วนข้อที่ห้านะครับทำบุญอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เราสามารถสะสมบุญโดยการทำความดีอย่างสม่ำเสมอในชีวิตนะครับเช่นการช่วยเหลือผู้อื่นการรักษาสิ่งแวดล้อมการให้ความเมตตาต่อสัตว์การช่วยเหลือให้อาหารของสัตว์ที่อย่างยกตัวอย่างเช่นสุนัขจรจัดก็ได้ส่วนข้อที่หกการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับหลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วผู้ใหญ่ก็จะมักจะสอนไว้ว่า ควรจะอธิษฐานแล้วก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์และก็ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ดังนั้นการทำบุญที่แท้จริงก็คือการทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ได้คาดหวังสิ่งใดตอบแทนแต่ทำเพื่อให้จิตใจสงบ แล้วก็เกิดความสุขในชีวิตนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงหลายๆคนมักจะไปทำบุญด้วยการเตรียมอาหารถวายพระนะครับ จริงๆแล้วการเตรียมอาหารถวายพระเนี่ยก็ต้องมีหลักเกณฑ์ที่ สำคัญนะครับและข้อสำคัญก็คือมีความตั้งใจอันบริสุทธิ์ในการที่จะไปทำบุญดังนั้นการเตรียมอาหารถวายพระก็มีหลักที่น่าสนใจนะครับเช่นอาหารนั้นต้องถูกสุขลักษณะ ก็คือสะอาดปรุงสุกใหม่ ไม่มีสิ่งแปลกปลอมนะครับและอาหารที่ถวายพระนั้นจะต้องครบทั้งห้าหมู่ก็คือมีอาหารที่ให้สารอาหารครบนะครับได้แก่อาจจะเป็นข้าวเป็นแกงเป็นผักผลไม้ แล้วก็ของหวานส่วนรสชาติอาหารก็ต้องพอดีนะครับไม่เผ็ดหรือเค็มเกินไปเพราะว่าถ้าเค็มเกินไปก็มีผลต่อเอ่อไตนะครับและอาหารที่ถวายนั้นต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะครับในส่วนของการเตรียมอาหารนั้นเราก็ปรุงอาหารด้วยใจบริสุทธิ์ในกรณีที่เราปรุงอาหารที่ครัวที่บ้านเรานะครับก็คือควรเตรียมอาหารด้วยความตั้งใจดีแล้วก็ไม่เขาบอกว่าอย่าไปหงุดหงิดอารมณ์เสียในขณะที่ทำอาหารถวายพระนะครับอาหารนั้นจะต้องสะอาดปลอดภัย ล้างวัตถุดิบให้สะอาดแล้วก็ใช้ภาชนะที่เหมาะสม คุณผู้ฟังครับมีอาหารบางประเภทที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับเช่น ถ้าเราจะปรุงเนื้อสัตว์เป็นถวายพระนะครับ เนื้อสัตว์ต้องสะอาดหลีกเลี่ยงเนื้อที่มีกลิ่นคาวแรงหรือเนื้อสัตว์แปลกๆนะครับแล้วก็อาหารที่มีกลิ่นฉุนจัดเช่นกระเทียมสดหอมสดหรืออาหารที่มีกลิ่นรุนแรงมากอันนี้ก็ไม่เหมาะนะครับอาหารต้องห้ามที่พระสงฆ์ไม่สามารถรับประทานได้ หลังเที่ยงวันนะครับยกเว้นน้ำปานะเช่นน้ำผลไม้ก็ได้คราวนี้การจัดสำรับนะครับก็ต้องเลือกภาชนะที่สะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะครับจัดวางอาหารให้ดูดีแล้วก็เป็นระเบียบ ในการถวายอาหารนะครับก็ถวายด้วยความเคารพสำรวมไม่รีบร้อน วิธีการก็คือวางอาหารบนโต๊ะหรือภาชนะที่จัดไว้ก็ได้ครับ ไม่ควรยื่นให้พระโดยตรง และข้อสำคัญนะครับนั่งพับเพียบหรือขัดสมาธิขณะที่เราถวายอาหารก็ได้ ก็มีคำถวายอาหารหรือถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ก็คือข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอาหารบิณฑบาตนี้ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตราบเท่านิพพานเถิดนะครับ หลังจากนั้นก็มีการอธิษฐานแล้วก็แผ่เมตตาคุณผู้ฟังครับหลังถวายอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งที่ดีงามแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับสรรพสัตว์แล้วก็ญาติผู้ล่วงลับนะครับดังนั้นการถวายอาหารพระด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ก็ถือเป็นบุญกุศลสำคัญที่จะส่งผลให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิต นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจเมื่อคุณผู้ฟังจะต้องไปวัดนะครับคราวนี้ผมเองอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับเผื่อว่าท่านใดอยากจะไปถวายอาหารพระที่วัดก็มีวัดสำคัญสำคัญ สองสาม แห่งมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวัดหงส์ปทุมมาวาสนะครับก็อยู่ที่อำเภอเมืองปทุมธานี จุดเด่นที่วัดนี้นะครับก็เป็นวัดโบราณสมัยอยุธยา มีเจดีย์ทรงระฆังแล้วก็พระพุทธรูปโบราณที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าไปที่วัดนี้นะครับก็ไหว้พระทำบุญแล้วก็ชมความงามของสถาปัตยกรรมเก่าแก่นะครับวัดที่สองวัดบางหลวงนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองปทุมธานีจุดเด่นนะครับวัดนี้มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระวิหารที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากทีเดียวถ้าไปที่วัดนี้นะครับกิจกรรมที่แนะนำก็คือ ไปไหว้พระประธานเพื่อขอพรความเป็นสิริมงคลนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งวัดนะครับคุณผู้ฟังก็คือวัดโบสถ์ หรือวัดหลวงพ่อโตนะครับอยู่ที่อำเภอสามโคกจุดเด่นของวัดนี้คือเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตพระพุทธรูปปั้นปางมารวิชัยขนาดใหญ่ แล้วก็มีอายุเก่าแก่มากกว่าสองร้อยปีนะครับและนี่คือตัวอย่างของวัดที่น่าสนใจเผื่อทุกท่านเดินทางมาปทุมธานีนะครับก็สามารถที่จะแวะวัดต่างๆเหล่านี้ที่ผมได้แนะนำไว้นะครับการทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วก็การช่วยเหลือผู้อื่นถือว่าเป็นการทำความดีที่น่าสรรเสริญนะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกทางภาษานะครับวันนี้พูดถึงเรื่องราวของนิทานนิทานมีหลายประเภทนะครับเวลาพูดถึงนิทานถ้าเราเป็นเด็กๆเราก็อยากฟังมากๆเพราะว่านิทานเนี่ยให้ความบันเทิงสอนคติธรรมแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการ โดยแบ่งออกเป็นหลากหลายประเภทนะครับ ชนิดที่หนึ่งคือนิทานชาดกนะครับคุณผู้ฟัง ลักษณะเป็นยังไง ลักษณะก็เป็นเรื่องราวในพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า เมื่อทรงบำเพ็ญบารมีในชาติต่างๆนะครับ จุดเด่นก็คือสอนศีลธรรม คุณธรรม ความเมตตา แล้วก็ความเสียสละ ยกตัวอย่างนะครับ นิทานชาดกเรื่องสุวรรณสามเป็นต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นนิทานพื้นบ้านนะครับ นิทานพื้นบ้านลักษณะเด่นก็คือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในแต่ละท้องถิ่นนะครับ จุดเด่นก็คือแสดงวิถีชีวิตความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่น ตัวอย่างนิทานพื้นบ้านเช่นเรื่องสังทอง พระลอ หรือว่านางสิบสองนะครับ ส่วนที่สามประเภทที่สามคือนิทานอีสป นิทานอีสปนะครับ ลักษณะก็เป็นเรื่องเล่าที่มีตัวละครเป็นสัตว์ที่พูดได้ แล้วก็มีพฤติกรรมเหมือนมนุษย์ ในจุดเด่นของนิทานอีสปก็คือสอน จุดเด่นก็คือสอนคติสอนใจ มีความสั้นกระชับ เข้าใจง่าย ตัวอย่างนิทานอีสปนะครับ กระต่ายกับเต่า แล้วก็สิงโตกับหนูก็ได้ ประเภทที่สี่ นิทานประเภทเทพนิยายนะครับคุณผู้ฟัง ลักษณะเป็นอย่างไร มีลักษณะเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์เทพธิดาเจ้าหญิงเจ้าชาย แล้วก็โลกในจินตนาการนะครับ นิทานเทพนิยายมีจุดเด่นก็คือเน้นความแฟนตาซี มักมีตอนจบที่มีความสุข ตัวอย่างเช่นซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงนิทรา หรือสโนไวท์ก็ได้ มาถึงนิทานปรัมปราลักษณะเด่นก็คือเป็นเรื่องเล่าที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้า ตำนานการเกิดโลก ความเชื่อโบราณก็ได้นะครับคุณผู้ฟัง จุดเด่นของนิทานปรัมปราคืออธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ แล้วก็ความลี้ลับของโลก ตัวอย่างเช่นตำนานพระอาทิตย์ ตำนานพระจันทร์ หรือเรื่องราวของเทพเจ้ากรีกโรมันก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นนิทานเสริมสร้างจินตนาการนะครับ ลักษณะก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดจากจินตนาการล้วนๆ ไม่มีข้อจำกัดทางความเป็นจริงนะครับ จุดเด่นของนิทานประเภทนี้ก็คือเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความฝันให้กับเด็ก ตัวอย่างเช่น อลิซาเบธในแดนมหัศจรรย์ หรือที่เราคุ้นเคยก็มีนะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วมาถึงประเภทที่เจ็ด นิทานคติธรรมนะครับ ลักษณะเด่นก็คือเรื่องที่เน้นการสอนศีลธรรมความประพฤติให้กับผู้ฟังได้เห็น จุดเด่นก็คงจะเป็นในเรื่องของข้อคิดคำสอนที่สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะครับ ตัวอย่างนิทานคติธรรมเช่นเป็นเรื่องราวการเตือนสติหรือนิทานธรรมะก็ได้ มาถึงชนิดสุดท้ายนะครับ นิทานตลกขบขัน ก็เนื้อเรื่องมีความตลกสนุกสนานให้ความบันเทิงแล้วก็คลายเครียด จุดเด่นต้องสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ความสุขนะครับ ตัวอย่างเช่น เอ่อ เรื่องขำขันของนกแก้วนกขุนทองก็ได้ คุณผู้ฟังครับสุดท้ายแล้วการแบ่งประเภทนิทานก็ช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจแล้วก็เลือกอ่านตามความสนใจได้อย่างเหมาะสมนะครับ เมื่อสักครู่ผมพูดถึงนิทานชาดกนะครับก็จะยกตัวอย่างนิทานเรื่องสุวรรณสามชาดกหรือพระสุวรรณสาม เนื้อเรื่องย่อๆก็แล้วกันนะครับคือพระสุวรรณสามเนี่ยเป็นบุตรของฤาษีสองตนที่ตาบอดพระองค์เลี้ยงดูบิดามารดาด้วยความกตัญญูแล้วมาวันหนึ่งพระราชาออกล่าสัตว์แล้วก็ยิงพระสุวรรณสามด้วยลูกศรเพราะเข้าใจผิด เมื่อพระราชารู้ความจริงก็สำนึกผิดแล้วก็ขอขมาแต่ท้ายที่สุดแล้วพระอินทร์ก็มาช่วยให้พระสุวรรณสามเนี่ย ฟื้นขึ้นมาแล้วก็คืนสายตาที่มืดสนิทคือตาบอดเนี่ยให้กับพ่อแม่ก็คือจะจุดเด่นในเรื่องของความกตัญญูนะครับคติธรรมอย่างที่บอกไปแล้วนอกจากความกตัญญูแล้วก็การให้อภัยแล้วก็การสำนึกผิดนะครับ มาถึงนิทานชาดกที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือเวสสันดรชาดกนะครับ เนื้อเรื่องเป็นอย่างไรก็คือพระเวสสันดรเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญทานบารมี พระองค์บริจาคช้างคู่บ้านคู่เมืองให้กับแคว้นข้างเคียงจนต้องถูกเนรเทศไปอยู่ป่าหิมพานต์แต่พระองค์ก็ยังคงบำเพ็ญในเรื่องของทานบารมีต่อไป โดยสละทุกสิ่งแม้กระทั่งลูกแล้วก็ภรรยาสุดท้ายพระองค์ได้กลับคืนสู่เมืองพร้อมกับครอบครัวแล้วก็ได้รับการยกย่องนะครับคติธรรมในเวสสันดรชาดกก็คือการเสียสละและก็การทำทานแล้วก็ความอดทนและความเมตตานะครับก็มาถึงมโหสถชาดกนะครับคุณผู้ฟัง มโหสถเนี่ยเป็นบัณฑิตหนุ่มที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดพระราชาทดสอบความสามารถด้วยปริศนาต่างๆซึ่งมโหสถแก้ได้ทุกข้อทำให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของพระราชาแล้วก็สามารถช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้บ้านเมืองได้สงบสุขดังนั้นคติธรรมที่เห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือการมีสติปัญญาและความเฉลียวฉลาด แล้วก็การใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาด้วยปัญญานะครับ และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของนิทานชาดกนะครับความจริงนิทานชาดก มีอีกมากมายแล้วก็แต่ละเรื่องนั้นก็มีความน่าสนใจนะครับถ้าหากคุณผู้ฟังมีเวลาก็อาจจะไปหาอ่านตามสื่อออนไลน์หรือแม้กระทั่ง บางเรื่องก็มีทำลงในสื่อ YouTube ก็มีพอดแคสต์ก็มีนะครับดังนั้นการที่ได้ฟังได้ชมนิทานชาดกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราได้รับข้อคิดได้รับธรรมะจากนิทานชาดกแต่ละเรื่องนะครับ